สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบ มาดามสิมาวางแนวทางของรัฐบาลไทย แนวทางจะเป็นของเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่เข้าไปทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มเนาะ ตอนนี้มาทำบุญที่วัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยจะให้ดูแนวทางของเซียนหนุ่มรัฐบาลไทยที่เข้าไปเต็มๆ ทั้งสูตรเต็มและสูตรตัด 9009 เข้าตัวเน้นตัวเจาะได้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ได้ตามยังไม่ได้ดู มาติดตามชมไปพร้อมๆ กัน ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เฮาไปเบิ่งตัวเลขของเซียนหนุ่มกันเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ รัฐบาลไทยเป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง มีผู้ใดได้ไผตามของเซียนหนุ่มบ่น้อ เพราะว่ารัฐบาลไทยกว่าจะออกครั้งหนึ่งเนาะ นานจัดมาก เพราะว่าไปแต่ลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ สูตรเต็มของเพิ่นเข้าไป เดี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้อง ใส่เนาะบาดนี้ สูตรเต็มเข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะคือกันเด้อค่ะเด้อ 911 โอ้ 9009 นะ เข้าตัวกลับ แต่ก็ถือว่าเข้าว่าผ่านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าเข้าว่าผ่านว่าปัง ปังสุดๆ ปังสุดๆ แล้วก็สูตรตัด พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสูตรตัดบาด เกือบแตกสามตัวเด้อนี่ เกือบแตกสามตัว ตดเห็นบ่ มี 2 มี 0 มี 9 แต่จับผิดตัวเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ จับผิดตัวเนาะ เอา 2 มาใส่คือสิหรูคัก เพิ่นเอา 1 ใส่แหมพ่อแม่พี่น้อง สูตรตัดของเซียนหนุ่ม ถือว่าปังสุดๆ ปังคักอยู่พ่อแม่พี่น้อง ของเซียนหนุ่ม มีไผได้ไผตามเพิ่นบ่น้อ คันบ่มีผู้ใดได้ใดตาม งวดนี้มาติดตามชมใหม่เด้อค่ะ เพราะว่ามาดามจะพูดประจำเนาะว่าของเพิ่นเข้าดีเดินดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นเดินดีสุดๆ เข้าทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มเนาะ งวดที่ผ่านมาคือวันที่ 3 โอ้ วันที่ 2 ที่ผ่านมาเนาะ เปิดปีใหม่ แตกสลุยเลยพ่อแม่พี่น้อง ถือว่าโชคดีมีดวงคักเนาะ ปีใหม่ปุ๊บเพิ่นกะได้ถืกเลขถืกเบอร์กันไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่สำหรับเราหรือว่าไผยังบ่ทันได้เฮามาไปต่อคำว่าเล่านี่แม่นมาดามได้นับ <laughs> เพราะว่ามาดามบ่ถึงน้ำหมู่แม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยซื้อ20เนาะ เน้นคักเน้นแน่เนาะเอามาเบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อยเนี่ยพ่อแม่พี่น้อง เอาประวัติเต็มให้เบิ่งเลยเด้อค่ะเด้อ ประวัติเต็มเลยปี67ปี66ก็เฮ็ดไว้อยู่พ่อแม่พี่น้อง ปี66ก็มี ปี66ก็มีแล้วก็ปี67ปี67จะเดินดีกว่า ปีที่ผ่านมาอีก ปี67เดินดีมาก สี่งวดติดก็มีแตกบนล่างก็มีพ่อแม่พี่น้อง สี่งวดติด และแตกบนล่างด้วยมาเว้นสองงวดก็มาเข้า มาเว้นสองงวดก็มาเข้ามาเว้นงวดหนึ่งก็มาเข้าเข้าต่อๆกันเลยติดติดสองงวดติด แล้วก็มาเว้นระยะยาวเติบ อุ้ยยาวเติบพนาภาษาไทยเนาะ แต่ สังเกตบัดนี้พ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูด ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นถือว่าเดินดีนะใช้ได้นะคะ ให้9เม็ดเดียวงวดที่ผ่านมาเข้าเฉยพ่อแม่พี่น้อง ให้9เม็ดเดียวเข้าไปที่9จับคู่เข้าไปแตกเฉย งวดนี้มาติดตามชมผู้ใดเป็นแฟนคลับของเซียนหนุ่มเพิ่นให้มาแล้วก็เลยจะลงให้เนาะเพราะว่ารัฐบาลไทยให้มาแล้ว แล้วก็รอสูตรตัดเด้อค่ะเด้อสูตรตัด สูตรตัดเพิ่นยังบ่ทันให้มาเนาะ สูตรตัดยังไม่ได้รอค่ะอย่าแตก3ตัว เกือบแตก3ตัว เจ็ดเซียนดังมีของผู้ใดเขาเนี่ยมาติดตามเบิ่งว่าของใครเดินมั่ง แล้วเป็นยังไง เพราะว่าเจ็ดเซียนดังเขาตัวรูดเนาะพ่อแม่พี่น้องตัววิ่งตัวรูดส่วนมาก ของล็อกกิกนะคะเจ็ดเซียนดังเด้อค่ะอยู่ในเจ็ดเซียนดัง เลขล็อกกิกก็ เข้าไปทั้ง2ทั้ง0จับคู่ให้เฉียดมาก ให้08ออก09พ่อแม่พี่น้อง ของเลขล็อกกิก วันนี้จับตามองเพราะว่าของล็อกกิกถือว่าเดินดีสุดๆเนาะค่ะเนาะ ถือว่าเดินดีสุดๆ8เซียนดัง เอา7เซียนดังค่ะอยู่ใน7เซียนดังเนาะของล็อกกิกนะคะ เพราะว่าของล็อกกิกเพิ่นแยกบนล่างให้อย่างดีก็ถือว่าผ่านพ่อแม่พี่น้องของเพิ่นเข้าดีเด้อเลขล็อกกิกเนาะ เสียงดังหลานชายทำอะไร เอาคือเห็นแต่สูตรตัดและสูตรเต็มอยู่ไสเนาะบาด สูตรเต็มอยู่ไหนเนาะ ว่าจะให้ดูสูตรเต็มของเจ็ดเซียนดังหน่อย คือเห็นแต่สูตรตัดละพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อเบิ่งให้ก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเฮ็ดหยังก็ขนาดว่าเฮ็ดไว้ดีแล้วเด้พ่อแม่พี่น้องก็ยังพลาดอยู่คือเก่า สูตรตัดก็เข้าไปหลายค่ะพ่อแม่พี่น้อง สูตรเต็ม ของซองสุวรรณเข้าไปที่2เนาะของซองสุวรรณก็ถือว่าเดินดีเด้อค่ะเด้อ รัฐบาลไทย แล้วก็ของชอเชษชัยก็เข้าไปที่2ตัวรูดนะคะ เขาตะลักลอยตัวนี้แต่ว่า20มีทหารหัวเขาเป๊ะเลยของชอเชษชัย เว้ยเจ้าก็เว้าถือคักเนาะมาดามติของซองสุวรรณก็คือกันพ่อแม่พี่น้องหันหัวเขาเป๊ะเลยล่ะ แล้วก็ของตะพงใจดีจับคู่ให้16 14 18แต่15บ่เอามาตะพงใจดี ให้เบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะอยู่ในเจ็ดเซียนดัง แล้วก็รับนางฟ้า เข้าไปที่2หลักร้อย แล้วก็ของเลขมีที่มาเป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องมีผู้อยากได้บ่ของเลขมีที่มา ถ้าอยากได้ก็บอกมานะคะเพราะว่าของเพิ่นสูตรตัดสูตรเต็มเข่าหมดทั้ง ตัวรูดเนาะ เบิ่งแต่ว่าเบิ่งสูตรตัดจะดีกว่ามั้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าบ่อันของมาดามเนาะค่ะเนาะ ของมาดาม ของมาดามก็เข้าไปแต่ตัวรูดพ่อแม่พี่น้อง เข้าไปแต่2คือกันเนาะค่ะเนาะ สูตรตัดเนาะอย่าง ของเซียนหนุ่มก็เข้าไป เต็มๆเนาะที่มาดามให้เบิ่งอันของล็อกจิกนะคะนี่สูตรตัด เบิ่งไปนำกันสะก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็ของเลขมีที่มาสูตรตัดค่ะ แล้วก็ของ ซองสุวรรณสูตรตัดถือว่าเพิ่นตัดแม่นเด้เนาะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซองสุวรรณตัด620เป็น902เนาะ209เนาะกลับหัวบ่ถือพ่อแม่พี่น้อง อันของเลขมีที่มา820เป็น9เนาะ เอ้าเสียดสุคนพ่อแม่พี่น้องเสียดสุคนเจ็ดเซียนดัง อันให้เบิ่งตัววิ่งตัวรูดห้าพี่น้องอยากเบิ่งว่าของไผเนาะ อยากให้ตามของใครก็บอกมาเนาะค่ะเนาะ จะได้เอาไว้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยถือว่าใช้ได้ของ เซียนหนุ่มเนาะแล้วก็ของ แปดเซียนดังบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง แปดเซียนดังของลุงส่งเข้าไปเต็มๆเด้อค่ะ ให้มาแล้วเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะ ของลุงส่งก็เข้าตัวเน้นตัวเจาะเหมือนกัน ให้แค่หกหาง เข้าเต็มๆ ของลุงส่ง จะอยู่ในแปดเซียนดัง สรุปให้พร้อมกันเลยได้มื้อนั้นพ่อแม่พี่น้อง ให้มาแล้วของลุงส่งเนาะ แล้วก็ของ อ.ปอยเปต 15 51 ออกแล้วเต็มๆ พ่อแม่พี่น้อง เข้าไปเต็มๆ แปดเซียนดังเข้าหลายคนเด้อค่ะเด้อ ของแปดเซียนดังเข้ากันไปหลายคนมาก อ.ปอยเปตก็ให้มาแล้วเนาะ แล้วก็ของ อ.สุพรรณ ของ อ.สุพรรณก็เข้าไปที่ 0990 คือกันพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในแปดเซียนดัง ให้มาแล้วเหมือนกัน จะรีบลงให้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวรีบลงให้เนาะค่ะเนาะ ของ บ.พาโชค ของ บ.พาโชคกำลังเป็นดาราดังเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลาวของเพิ่นเข้าสามงวดติด ลงคลิปให้แล้วเนาะ เข้าไปติดตามชมได้เนาะ แต่รัฐบาลไทยให้บนออกล่าง โอ้ ให้ล่างขึ้นบนว่าสิว่าพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้ล่างขึ้นบนเนาะค่ะเนาะ ทั้งสูตรตัดและสูตรเต็มเนาะ ทั้งสูตรตัดและสูตรเต็ม ให้ล่างออกบน เพิ่นให้มาทั้งตัดทั้งอันสูตรตัดและสูตรเต็มเด้อค่ะเด้อ แล้วของ อ.เสรีก็เข้าไปแต่ 2 ให้ 20 เนาะ ให้ 20 หลายคนมากพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่มาดามก็มักเนาะ 20 มาดามถืดนะเบิ่งว่าซั่นแล้ว 20 พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ของปู่บุญมี แต่ว่าของปู่บุญมีเพิ่นรูดสามตัวเนาะ เข้าไปที่ 0 จับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ อ่ะ ชอบของใครตามพ่อแม่พี่น้อง รอเสียให้ลงของผู้ใดคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เรามาดูของเซียนหนุ่ม เตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เตรียมตัวแคปหน้าจอ เพราะว่ารัฐบาลไทยเพิ่งจะลงให้เป็นคนแรก จะเป็นของเซียนหนุ่มเนาะ จะเป็นของเซียนหนุ่ม คันพะลุงพะลังแน่กะขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ อันรัฐบาลไทยจะพะลุงพะลังแน่จักหน่อย ของเซียนหนุ่มให้มารัฐบาลไทย เอายับมาพ่อแม่พี่น้อง บาดนี้จด ถ้าผู้ใดสิตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มให้มารัฐบาลไทยในงวดวันที่ 17 ที่จะถึงเด้อค่ะ รูด 0 เม็ดเดียว เห็นของตัวรูดเพิ่นบ่พ่อแม่พี่น้อง 9 เม็ดเดียวมาสวย งวดนี้คือกันเด้อค่ะ จับตามองเบิ่ง จนเพิ่นให้ตกกันมา 00 รูด 0 เม็ดเดียวบนล่าง จับคู่หกหาง 06 08 09 02 03 04 กันก็จะมี 01 แล้วก็ 00 สามตัวสี่หาง 809 804 208 803 เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ ชอบก็จัดพ่อแม่พี่น้อง ขัดก็ผ่าน เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัดไปพ่อแม่พี่น้อง ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเด้อค่ะเด้อ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทย ฮานอย แล้วก็ลาวเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ โอ้ พี่น้องอย่าลืมเด้อ รอสูตรตัดเดี๋ยวจะรีบตามให้เนาะค่ะเนาะ สูตรตัดเดี๋ยวจะรีบตามให้เด้อค่ะเด้อ อ่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ